ครับ สวัสดีครับเอ่อพอดีมีเพื่อนสมาชิกนะครับที่ซื้อหนังสือไปนะครับ สอบถามกันเข้ามาว่าเอ่อถ้าเราไม่มีเครื่อง test fixture นะครับ เราสามารถใช้บอร์ด control เนี่ย ในการตรวจซ่อมได้ไหมนะครับเอ่อเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้นตอนไปให้นะครับ เอ่อเครื่อง test fixture ก็คือเครื่องตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวเครื่อง test fixture สำหรับ test แอล สาม นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีเครื่อง test นะครับ หรือเราซ่อมเป็นเราซ่อมไม่มากนะครับ คือซ่อมการ์ดไม่กี่ใบหรือซ่อมเองเนี้ยนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะลงทุนซื้อเครื่อง test fixture นะครับ เราก็สามารถใช้บอร์ด control ของ แอล สาม เนี่ยนะครับทำการตรวจซ่อมได้ในระดับหนึ่งนะครับ ขั้นตอนก็จะตามนี้นะครับ ใน ตัว แฟลชไดรฟ์นะครับ ผมจะมีซอฟต์แวร์ไปให้นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ Test Fixture นะครับ ตัวนี้นะฮะอ่าครับ แต่จะอยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ อ่าให้เอาซอฟต์แวร์ตัวนี้ใส่ลงไป ที่ เอส ดี card ของบอร์ด control นะครับ ขั้นตอนก็จะตามนี้อาจผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มจริงกันนะครับเอ่ออย่างอย่างที่สองที่จำเป็นต้องมีนะครับอ่าคือ หัวแปลงนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นหัวแปลง ยู เอส บี นะครับ จากคอมพิวเตอร์นะครับ ไปเป็น ที ที แอล นะครับ มันจะมีจุดต่อ อของบอร์ด control เนี่ยนะครับ จะอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะฮะ หกรูตัวนี้นะครับ หก pin นะครับ จากนั้นสิ่งที่ต้องมีนะครับคือสายแพรแต่สายแพรเนี่ยถ้าเป็นเส้นยาวมันก็จะสะดวกหน่อย แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆนะครับ ก็สามารถใช้สายแพรของเครื่อง L แอล สาม ปกติไปก่อนก็ได้นะครับ ในกรณีแบบนี้ก็คือใช้ในกรณีฉุกเฉินหรือ เรา ซ่อมเองทำเองไม่มากนะครับ แต่ว่าถ้าจะ ซ่อมเยอะๆก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ อันนั้นซื้อเครื่อง test fixture ไปเลยจะสะดวกกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันดูนะครับ ว่าขั้นตอนเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ให้เอา เอส ดี card นะครับ ตัว เอส ดี card ตัวโปรแกรมเนี่ยจะอยู่ใน flash drive ให้ Copy ลงมาที่ เอส ดี card นะครับ จากนั้นใส่ไปที่บอร์ด control นะครับใส่ไปที่บอร์ด control ใส่หัวแปลง serial นะครับ ลงไปที่จุด ต่อของบอร์ด control นะครับตามรูปนะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะอ่า แต่ว่าตัวนี้ต้องเรียงขาให้ถูกนะครับ สีก็จะตามนี้ จากนั้นนะครับ ให้จ่ายไฟ เข้าบอร์ดนะครับ อันนี้เราจะทำเป็นสวิตช์ปิดเปิดไปก็ได้นะครับ ตามภาพก็จะแค่นี้นะครับ ใส่ เอส ดี card ที่บรรจุ โปรแกรม test fixture นะครับ แล้วก็ใส่สายหัวแปลง serial นะครับเข้าไปจากนั้นก็จ่ายไฟแค่นี้นะครับไม่ยุ่งยากเลยนะครับ จากนั้น จากนั้นนะครับ ที่ข้างหน้าจอ เดี๋ยวสักครู่นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับที่ ทำได้เนี่ยผมจะมีโปรแกรมไปให้นะครับเป็นโปรแกรมตัวนี้นะเป็นโปรแกรม Shell ห้านะครับ Xshell ห้านะครับ ให้โหลดโปรแกรม Xshell ขึ้นมานะครับ เดี๋ยว แต่ขั้นตอนนี้นะครับให้ลง driver ของตัวหัวแปลง serial เข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นกด connect นะครับ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ครับจากนั้นเราก็จ่ายไฟเข้าบอร์ด control นะครับ ในขั้นตอนนี้ เขาก็จะ run โปรแกรมที่อยู่ใน เอส ดี card ขึ้นมา ขั้นตอนนี้ต้องรอนะครับรอให้ซอฟต์แวร์โหลดขึ้นมาเสร็จทั้งหมดก่อน ครับ ตัวบอร์ด control ก็จะนะครับจ่ายจ่ายไฟเข้าบอร์ด control นะครับแล้วก็เสียบสายแพรสำหรับ test ไว้เลยนะครับ เอ่อรอให้รอให้ขึ้นคำนี้ขึ้นมาก่อนนะครับอ่า ตัวที่ขึ้นว่า get work นะครับ อ่าตัวนี้นะครับอ่าจากนั้นเนี่ยตัวชุด test เนี่ยก็คือพร้อมที่จะใช้งาน ครับจากนั้นเนี่ยนำ hashboard มาทดสอบดูนะครับ ใส่สายแพรเข้าไปที่ hashboard ถ้าสายแพรยาวหน่อยก็จะดีนะครับถ้าหาได้ จากนั้นจ่ายไฟเข้า hashboard นะครับ ปุ่มกด test นะครับที่เครื่อง fixture นะฮะปุ่มเนี้ยนะครับที่เครื่อง fixture ตัวเนี้ย ให้เราใช้ปุ่ม ไอ พี นะครับตัวนี้นะครับกดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูที่หน้าจอนะแล้วเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ อันนี้ผมจ่ายไฟเข้า hashboard นะครับผมกดปุ่ม ไอ พี นะครับกดปุ๊บนะครับเขาก็จะทำการ test ให้ test ตัว hashboard ให้ ครับ ขณะนี้ตอนนี้เครื่องกำลัง test อยู่นะครับต้องรอนะครับ โอเค ตอนนี้ test เสร็จแล้วนะครับเอ่อถ้าบอร์ด ปกตินะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ จะเขียนว่าเอ่อเลเวลหนึ่งเซนเซอร์โอเคนะครับ แล้วก็ pattern นะครับโอเค อันนี้ถือว่าเป็นบอร์ดปกตินะครับ ไม่ได้เสียอะไรนะครับ บอร์ดใช้งานได้ปกติเอ่อเดี๋ยวผมจะลอง test บอร์ดที่มีปัญหาดูนะครับ ครับลองนำบอร์ดเสียนะครับ ลอง test ดู กดปุ่ม test นะครับ จ่ายไฟเข้าบอร์ดนะครับ แล้วก็กดปุ่ม test นะครับ หน้าจอโปรแกรม Shell นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้ามีปัญหาเนี่ยนะครับ จะมีคำว่า Single Board Test นะครับ Single Board Test Check เอ ซิก Number นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น เชงสาม hash สิบหก เอ ซิก นะครับ ก็คือหมายความว่าชิปตัวที่สิบหกเขาแจ้งว่ามีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ อ่า เนี่ยนะครับ อ่าเขาจะขึ้นคำคำนี้มาให้ถ้ามีปัญหานะฮะอ่า single board test check เอ ซิก number เชงสาม hash สิบหก เอ ซิก นั่นหมายถึงว่าชิปตัวที่สิบหกที่มีปัญหานะครับ เราสามารถดูจากหน้าจอ Excel ตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ในกรณีที่เราอยากจะสะดวกขึ้นนะครับโดยมีจอ display อย่างเครื่อง test นะครับ ก็ ถ้าหาได้นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัว display นะครับที่สามารถนำมาต่อร่วมกับบอร์ด control ได้เราก็สามารถจะเห็นการทำงานผ่าน display ตัวนี้ได้เลยนะครับอืมก็เพิ่มความสะดวกอีก ระดับหนึ่ง สรุปนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะฮะว่า ถ้าจะใช้บอร์ด control นะครับ สามารถใช้งานได้ นะครับ มีสายแปลง ยู เอส บี นะครับ เป็น serial หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ ตัวสายแพรนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้สายแพรของเครื่องไปได้ปกติ แต่ถ้าต้องการความสะดวก ติดตั้ง display ไปนะครับ แค่นี้ครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนโปรแกรม Excel เนี่ยผมมีให้ในตัว thumb drive อยู่แล้วนะครับ โปรแกรมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Test Fixture โปรแกรม Excel แล้วก็ตัว Driver นะครับ ตัว Driver สำหรับ Serial Port นะครับเขาจะแปลงเป็นตัว COM Port ให้ ก็จะประมาณนี้นะครับ